สวัสดีครับท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับช่องอธิภัทร นนทะภาเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาแบบด่วนๆนะครับมาดูว่าจะพาท่านผู้ชมไปชมอะไรครับนี่ครับมาดูไอศครีมเหมือนฝันหอมหวานมันสะอาดอร่อย รับเหมาตามงานต่างๆโทร 0914583310 โอเคนะครับเรามาดูว่าวันนี้จะสั่งอะไรทานมีอะไรบ้างไหมคะคนสวย
อ๋อ ก็มีรสเผือกค่ะ มีเผือก มีกะทิ
ของอาจารย์เอา นี่ใส่
ใส่ข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเหนียวคนอีสานเนาะ
ค่ะ
นี่ผมสั่งข้าวเหนียวนะครับมาดูข้าวเหนียว
ใส่ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวครับแล้วก็
แล้วก็ไอศครีมเอากี่รสคะ
ไอศครีมมีรสอะไรบ้าง
มีรสกะทิกับรสเผือก
กะทิ กับเผือกครับอันนี้เป็นเผือกใช่ไหม
กะทิค่ะ
กะทิ 1 ก้อน
กะทิ เอาสองก้อนเลย
2ก้อนเลย
ค่ะ
ครับต่อไป
แล้วก็เอาเผือกหนึ่งก้อน
เผือก1ก้อน แล้วก็ต่อไปก็
ราดด้วยนมราดด้วยนมค่ะราดด้วยนม
ใส่นมเยอะๆใส่ถั่วด้วย
ใส่ถั่วไหมคะ
โอเคเดี๋ยวทางนี้มันแสงมันได้ทางนี้ โอเคเนี่ยครับเนี่ยเท่าไหร่ครับเนี่ย
10 บาทค่ะ
โอ้โห10 บาท ฝากหน่อยขายอยู่ตรงไหนบ้าง
อ๋อ
ไปขายตรงไหนบ้างครับ
ทั่วอำเภอคลองลานค่ะ
ขายทั่วอำเภอคลองลาน
ค่ะ
โอเคนะครับราคาไม่แพงเนาะ
บาท
ราคากันเองนะครับขายทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
ขายทุกวันนะครับโอเคครับผม เดี๋ยวเราก็ นี่ครับได้แล้วครับโอเคครับคลิปสั้นๆแค่นี้ครับ อย่าลืมนะครับฝากด้วยไอศครีมเหมือนฝันนี่ครับนี่ ไอศครีมเหมือนฝันโอเคครับได้แล้วโอเคครับ
มาค่ะพรุ่งนี้มาอีกวันหนึ่งค่ะ
ครับคุณครูเข้าไปสั่งเลยครับใครจะสั่งสั่งเลยครับ สั่งเลย
ขนมปังเหรอ
น้ำปลัง
ใส่ข้าวเหนียวไหมคะ
นี่น้องเนย 4S น้องเนย 4S กำลังสั่งอยู่
ค่ะใส่มันเชื่อม
โอเคครับเจอกันแค่นี้ครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องอธิภัทร นนทะภาครับวันนี้เรามีนางเอกช่องสาวสวยครับ มีน้องเนย 4S ด้วยน้องปุ๊กด้วยนะครับ
มีอะไรมั้งคะ
โอเคครับ
เผือกค่ะ
เห็นแค่นี้ครับผมได้อร่อยอร่อยแล้ว
อันเท่าไหร่คะ 10 บาทค่ะ